สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภัททันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตาทโวจา เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตตายะ สุสามารถายะ เอกาทสานิสังสาปาติกังขากัตเม เอกาทสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินัง ปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสสะอิคิวาวิสังวา สัทธังวากตมติ ตุวตังจิตตัง สมาธิยติมุขวันโนวิปัสสีทติอสัมมุนโหการัง กโรติอุตริงอปติวิชันโต พมมโรกุปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารทายะ อิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตตหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทิโยอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิทิสา ภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิตถิมายาทิสายา สัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิตถิมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ ปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีระนางวัจเจตวาอภิรนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตา เจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิทัติตา สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิ สัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว พร้อมวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ